สวัสดีครับผมโอเคครับผมในคลิปนี้เรามาเล่นเอ่อตัวละครที่มีชื่อว่ากูนะครับผมกรูกรูเออกรู กูมันก็ไม่ใช่รอเรือดีกว่าก็กูแล้วแหละเออก็กูเฉยๆนะฮะ เรียกง่ายเหมาะมาก นะฮะแล้วก็ skin น่ารักน่าชังเหลือเกินนะฮะ นะ โอเคเรามาเล่นในตำแหน่ง อี เอ็กซ์ พี นะครับ อี เอ็กซ์ พี Lane หรือ Off Lane นะครับผมก็เป็นคนที่แบบเราต้องแบบไฟกันสักหน่อยนะฮะ เราเจอใครวะกู <laughs> เจอใครวะเนี่ยกรูก็จะลืมอีกแล้วไงตัวมันชื่อกูไงอืม นะครับนะครับนี่กดไปเลย อ้าวเฮ้ยไม่มีใครมาเลนครับผมหวานเจี๊ยบ หวานเหมือนตัวเลยไหมเนี่ยชมพูพิงๆเลย ตีป้อมดีกว่าถ้าเป็นอย่างนี้เราตีป้อมมาเลยนะหลอดเหลืองๆเนี่ยมันได้เงินเยอะมากนะฮะเงินเลยเงินเยอะมากๆเลย ไม่มาจริงๆเว้ย โอ้เอาดิ first blood เลยเว้ยเอาวะไปตรงข้าม first blood นะ ตีตี buff นาน <laughs> เพราะว่ามันวิ่งเข้ามาหาตัวแล้วไอ้ตัวเราโยนนั้นไปมันโยนโยนไกลตัวไง มันมันขยับระยะไม่ได้ นี่แต่ถ้าตี creep lane เนี่ยโอ้สบายสบายมาก ไม่ต้องไปเข้า fight อะไรเยอะครับผม มันอยู่ไกลมากเวลาเปิด fight มันเปิดอยู่นู่นเลน side lane นะ side lane หรือเป็นเลนโกเลนทองครับผม ก็เป็นเลนของ carry เอ็ม เอ็ม นั่นแหละ มันเปิด fight ไกลเกินไปผมไม่ไม่อยากไปเลยเราแค่เคลียร์เลนแล้วก็ ไปกลางมาเลนเราแล้วก็ไปกลางอยู่แค่นั้นแหละ ขึ้นลงขึ้นลงอยู่แค่นั้น mana หมดครับผมสแปมจน mana หมดแล้ว ไม่อยากเล่นเท่าไหร่ละ รอก่อนนะ ไปไหนพยายามยื้อให้มันไปเติมไฟได้ <laughs> หน้า หน้าเติมไฟนี่มีปัญหาตลอดเลย โอ้โหวางไว้แล้วไปกลางละ ได้ ulti แล้วฮะแต่ว่าไม่มี mana เล่นเลย มาแล้วเพื่อน เออ ข้างบนก็แบบโคตรนัวเลยครับผมอยากไปเล่นด้วยแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมเคลียร์เลนต่อดีกว่าเนาะ เคลียร์กลางเคลียร์เคลียร์กลางแล้วก็ลงมาข้างล่างเงี้ย ถ้าจะขึ้นไปบนเลยก็ไม่มีใครกันให้อีกอะ โอ้ เอาเรื่องอะ มันเอาเรื่องนี้ดิไปตรงข้าม นะครับแต่เปลี่ยน โอเคนะหน้าแบบว่าเครื่องเครื่องนะหน้าแล้ว <laughs> เราได้เป็นแบบเดี๋ยวเอาเกาะไฟ ไอ้ที่เป็นเกาะไฟนะคือจะเอาแค่ส่วนผสมที่เป็นไฟ แล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวไปออกอย่างอื่นแล้วกันนะ
Where are the rest of us?
ตีธรรมดาไม่ค่อยแรง skill แรงนะ อืม ตีป้อมไปตีไป
Together.
ตีน้อยแต่ก็ตีนะตีไปเรื่อยๆฮะ ได้เงินเยอะมาก ยังเป็นหลอดหลอดสีทองหลอดสีเหลืองๆอยู่ ไปแล้ว เออ สู้ๆต่อไปนะเรียนนั่นน่ะ
We are
เรียนอะไรก็ไม่รู้นัวเนียกันยับเลย โอ้แล้วฝ่ายตรงข้ามมันมีฮายาบุสะกับ อะไรนะมาติส ป่านะป่าสองคนเลย เน้นเกมเร็วเหรอพี่ เดี๋ยวเขาดูหน่อยอือหือ นะ อีกแล้ว ป้อมไม่จบสักทีนาน่ามาแล้ว
It's not me.
นาน่ามาแล้วฮะ ไม่มาเราก็แลดป้อมอยู่เงี้ย จนกว่าเราจะได้อะ ไอ้ป้อมมันได้เงินไงเออทีมก็ได้เงินด้วย โอ้ยนาน่าไม่หนีเราตีป้อมแล้วกันนะ ไปละไปละอันตีอันตีดีดีดี โอ้โหใช้ทุกอย่างเลย ไล่ ไล่ไหมเออ เอา <laughs> เอา ขอหน่อยมีเลือด ไม่มี skill เล่นแล้วอ่ะไม่ไม่ใช่ไม่มีไม่มี mana เล่นแล้ว จัดการให้หน่อยดิ เออจัดการให้หน่อยนั่นแหละ stun แล้วน่ะ มันก็ไม่เชิง stun มันเป็นการล็อกล็อกไว้หรือเปล่านะ เออก็นั่นแหละน่าจะล็อกไว้ โอเคครับผมได้ ชิ้นส่วน ตัดเลือดมาแล้วเป็นโล่ตัดเลือด
You like weirdos.
ฮายามาว่ะ มาแล้วครับผมมาแล้วล่ะฮายาฮายา เอาฮายาฮายามานี่เอา มามานี่เออจะบ้าไปไหนบ้าไปไหนแตกครับผม ฮายาแตกไปแล้ว เฮ้ยระวังดิเพื่อนเล่นอะไรนะ อะไรนี่ โอ้เล่นเล่นอะไรกันโอ้เล่นอะไรกันแตกไปแล้วครับ เยอะเยอะมากเยอะมากเพื่อนเยอะมากจะช่วยไม่ช่วยแล้วเพื่อนไม่รอดแล้วเพื่อนนะ เอาดี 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 หนีหนีหนีพ้นนะ
The best spot to hide, leave.
หนีพ้นนะ ล้อเล่น จะไม่พ้นอยู่แล้วเนี่ย ขอที่ warp ก่อนนะ ขอ warp กลับบ้านเลยนะ ไม่เหลืออะไรเลย mana ก็ไม่เหลือ เลือดก็ไม่เหลือ โอ้โห
Where are the rest of us?
ออกนี่ดีไหม เออ ออกคอแดงดีกว่าวะ คอแดง กัน skill มันลำไง มันลำ มันลำ มันใช้ skill ลำ ตัวนี้จะกัน skill กายภาพด้วย แต่ว่าหรือจะออกเป็น เอ่อ เกาะไฟดีวะ เอาเกาะไฟก่อนก็ได้ เกาะไฟมันเต็มก่อนดีกว่านะ เฮ้ย หายามาวะ เอาแล้ว หายาไม่มี skill ล็อกเลย ถ้ามียูโดล่าเนี่ยแบบมันมือมากเลย ล็อกปุ๊บทีเดียวแตกเลย แต่ต้องล็อกก่อนมันจะ ulti นะ <laughs> ล็อกทีหลังนี่แย่อยู่นะ โอ้โหโอ้โห เล่นเหรอพี่ ดี ดี โอ้โห จะแตกแล้วนั่นน่ะ จะแตกอ๋อ เมื่อกี้มันฮิวอ่ะ เออ มันฮิวแรงด้วยไง ฮิวไม่ตายด้วยไง ไม่เป็นไร
We are
เคลียร์เลนต่อครับ เล่นในป้อมไม่ดีนะ คือกลูเนี่ยเป็นตัวที่ไม่เหมาะกับการโดนเข้าไปในป้อมนะ ถ้าอยู่นอกป้อมเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับพวกอารัมพวกอะไรที่อยู่ใน อาร์ วี นะ เฮ้ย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  อ้าว ได้ว่ะ พวกอารัมนี่คือถ้าอยู่ในป้อมนี่ damage จากป้อมมันก็เข้าใส่ศัตรูใช่ไหม อันนี้คือแบบไม่ได้เลย <laughs> คือล็อกหัวเนี่ยไม่ได้เลย ศัตรูเคลื่อนที่ได้เหมือนกัน เหมือนเดิมเลยไม่ทำอะไรไม่ได้เลย เฮ้ยแตกไหมนั่นน่ะ แตกครับผมโหสุดยอด นี่ก็แตกตัวซับแตกแล้ว อ่ะต่อนี้นะครับผมต่อเต่าเลย ออกไปอะไรดี ออกคอแดงก็แหละ เออเมื่อกี้ออกเต็มแล้ว ก่อไฟออกครบแล้ว นี่ เออ
If you like weirdos,
ตรงนี้มันเยอะจังเลยวะ ตึ๊ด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 
Okay.
ตึ๊ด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 
changed
เอ้า หยอกกันนะหยอกให้เฉยหยอกให้เฉยจะ ulti จะ ulti กด ulti ไม่ได้ ulti ไม่ได้ ulti ulti ไม่ได้ ไม่ได้ช่างมัน
Best spot to hide, leave.
อืม อืมอืมไปไหนไปไหนเรา stun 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 รู้จัก stun รัวๆไหม stun รัวๆ stun รัวๆ stun รัว
Rest of us.
ๆนั่นนะ โอ้งเรียบร้อยครับผมโอ้โหล็อกมาแตกเลยแตกเลยจะแตกแล้วเนี่ยมันเยอะจังเลย ulti ก่อนนะ ulti หนีก่อนนะ มาตามมาตามมา
Okay.
รอดเว้ยเฮ้ย
For better or for worse.
ดี กลับไปเคลียร์เลนครับผม
There's
Our turret has been destroyed.
ไปแล้วฮะ ไปแล้วฮะ วับก็ได้ฮะ เมื่อไหร่จะได้ของวะเนี่ย
Onward!
โอ้โห
Well played.
โอ้เวลเพเลย จัดไปเลยนาน่า
Okay.
ยิงฝีปากใส่กันเหรอนี่ เอาดิ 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 เอ้ย เอาดิ เข้าเลยล็อกหัวแล้วเนี่ย เรียบร้อย โดนดึงกลับมาครับผม รับ ulti เต็มเต็มเออ ulti เต็มเต็มเลย นี่จะได้แล้วนะ จะได้แล้วนะเออสุดยอด นั่นแหละ นั่นแหละ เอาต่อเลยครับผม ต่อเลย ตัว support ตัว support มันจะแตกแล้วเพื่อน ตัว support มันจะแตกแล้ว นี่ล็อกเลยครับผม ล็อกแล้ว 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 แตกแล้วครับผม แต่ยังไม่ตายนะ มันยังไม่ตายแต่ไอ้นี่ต้องตายครับผม โอ้โห ตายสี่ แตกสี่ แตกสี่ไปเลย จะไปเอา support ก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าเอาตัว damage มาดีกว่า นะ มันจะได้แบบไม่หือไม่อือนะ
Okay.
มาละฮะ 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 มาละฮะมาเล่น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  โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้มึงมานี่ มึงมานี่ มึงมานี่เลย เอ้านั่นแหละ โดนล็อกสามตัวเลยเมื่อกี้ โอ้โคตรสวย โคตรสวย ถอยดีกว่าครับ โอ้โหหาอย่าบูสะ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 กด กดแช่ทัน โอ้ไม่ทัน อืม มันไปโดนทางนู้นพอดี คือกดไอ้สะอีโอ้ยมายกมานี่ มาไปไหน มึงไปไหน มึงไปไหน โอ้ยจะพุ่งทำไม มึงจะ โอ้ มึงเข้าป้อมทำไมวะ มึงเข้าป้อมทำไม
Team destroyed a turret.
เข้าป้อมทำไมวะ โอ้โห ครับผมไปต่อเลย เข้าป้อมอะ มันนิสัยไม่ดี มันเข้าป้อม
Okay.
ตักมาตรงนี้ แถวนี้มีไหม แถวนี้ เขาอยู่นี่กันใช่ปะล่ะครับ เอาอีกแล้วครับผมนั่นแหละ เออ warp หนีไป warp หนีไป warp หนีไปเลย warp หนีไปเลย เล่นลมมัน ลมมันโดน ลมมันแตกได้จบเลยนะ ง่ายเลยนะ น่ารำคาญเห็นไหม ลมมันก็แรงไงนะ เอสเตสมันแรงนะครับผม ฮิวแรง มี damage ด้วย เก็บได้อีกอ่ะ โอ้โห แบบปิดคิวได้ด้วย คิวได้อีก เออ เขาเขาแตกสามแล้วก็แบบ ของเราสองใช่ไหม ไม่เป็นปัญหา เป็น sup ไม่ดีกว่าเหรอตัวนี้ <laughs> เออ แต่ว่าเล่นเลนก็ดี ยืน ยืนค้ำให้ได้ จะฟาร์มก็ฟาร์มไป เอาตัวรอดได้ดีไงเออตัวกรูกรูเนี่ยมันเป็นตัวที่เอาตัวรอดได้ดีมากๆ
Where are the rest of us?
ก็น่าเล่นนะครับน่าเล่น แต่หลายคนก็แบบตอนก่อนมันแบนดีมากเลยนะเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยแบนเพราะคนเขาไม่ค่อยรู้จักเขาก็ไปเล่นตัวอื่นที่ meta เยอะมากกว่า มีตัว meta เยอะอะเออโอ้โหโอ้โหเขาเลยลืมไอ้หมอนี่ไปยังไงแล้ว เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย ulti ไปเถอะเลือดเยอะเลือดเยอะ นี่นี่นี่เลือดเยอะไม่ไม่โดดไปละไม่โดดไปละฮายาบุสะดึงเข้าป้อมตลอดเลย <laughs> ไม่ต้องมารักกันขนาดนั้นก็ได้ <laughs> นี่ เออชนไปครับป้อมจะแตกครับผมนี่นี่ดันป้อมครับดันป้อมอย่างดีดันป้อมอย่างดีครับผมปรับปรับเนี่ยปรับปรับเนี่ยฟาดลงพื้นมาดีมาให้ล็อกหน่อยมาให้ล็อกหน่อยเคลียร์เคลียร์ creep เคลียร์ creep ออก โอ้โหโอ้โห ulti ulti เต็มเต็มเลยโอ้โห ulti เลือดจะหมดแล้ว ulti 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 มา ulti มาเร็ว ดูดูฮายาฮายาเอาแล้วฮายาเอาแล้ว เล่นป้อมไม่หน่อยเพื่อนไม่มีใครตีป้อมไม่เลย ulti มาโอ้โหสุดยอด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  เออสี่คนแชร์ damage อ่ะสี่คนแชร์ damage อ่ะไม่เป็นไรไม่มีใครตายอ่ะเออไม่มีใครโดนหน่อยเออ เอาไงครับผมเอาไงครับผมเอาไงครับผมเอาเข้ามาครับเข้ามาปุ๊บจะเอาเลือดมาเอาเลือดเอาเลือดหน่อย ทำ damage ด้วยว้ายจะตายแล้ว <laughs> ไปแล้วจ้าขอทิ้งไว้หน่อยหนึ่งชิ้น อ่าครับผม กลับบ้านกลับบ้านเพิ่มเลือดนะไม่มีใครมาชะเดะชะเดะใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเช็คของเอาของเอาชิ้นไหนดีเอาเป็นเอ่อก่อเกิดแล้วกันนะเออเป็นโล่คืนชีพ โอเคเอาคืนชีพมาใช้ ก็จะดีขึ้นนะฮะ อันนี้คือกดดันเลนขั้นสุดยอดเลยไปตรงข้ามนี่คงด่ากันยับนะ เอ่อ ดักพุ่มดีกว่ามันต้องมาที่นี่แน่นอน นั่นไง มันมาจริงด้วยครับมันมาจริงด้วยครับอืมลำไปลำไปเถอะมึงลำเลยมึงลำเลยเออมึงลำต่อไปกวนตีอยู่ นี่นั่นแหละครับผม ulti นะผม ulti ของเราเนี่ยถ้าเขายิงเราใช่ไหมแบบยิงจากข้างหลังอ่ะมันจะโดนไอ้ลูกน้อยๆของเราอ่ะแล้วมันก็แค่แบบเสียเลือดนิดหน่อยหรือไม่เสียเลยอย่างเงี้ยพอกลับมาก็เลือดกลับมาแบบเยอะเหมือนเดิม คือดี โอเค มาแล้วครับมาแล้วครับผมมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดเลยนั่นแน่นั่นแน่โอ้โห skill สองตี cooldown อยู่นะ ตี cooldown อยู่ตี cooldown นั่นโอ้โหยังกลับมากลับมากลับมาจ้าเอ๋กันอีกเหรอ นิสัยไม่ดีนะฮายาบุสะเนี่ย เล่นจ้าเอ๋ตลอดเลย มาละกันเดิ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 นแตกครับผมแตกไปเลยจบบ้านจบจบบ้านดิจบบ้านดิยิงบ้านให้หน่อยเพื่อน ไม่ยิงตีเองก็ได้ โอ้เบอร์จบ ไม่ยิงบ้านตีเองก็ได้อะ คือต้องรอเป็นร่างต้องเป็นรอเป็นร่างตัวใหญ่ก่อนค่อยตีบ้านได้นะ ถ้าเป็นร่างน้อยๆมันตีไม่ได้อะมันตีมีแต่วิ่งผ่านเอ่อพวกสิ่งมีชีวิตพวกคีปพวกอะไรที่มันมีหลอดเลือดอะแต่ถ้าเป็นบ้านเนี่ยตีไม่ได้ <laughs> โอเคสกอร์สวยมากครับผม